วันที่1 มิถุนายน ตอนนี้ก็เที่ยง เท่าไหร่ เที่ยงจะครึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาล ตากสิน นี่คือ จุดที่ให้เข้าไปติดต่อนะครับบ้านชีวสุขที่โรงพยาบาลตากสิน ก็มีคนมานั่งรอพอสมควรนะไม่ถึงกับเยอะแน่นนะ พอสมควรนี่ฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาก็อยู่ด้านโน้น แต่ที่โรงพยาบาลนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับเป็นโรงพยาบาล เก่าพอสมควรเลย เดี๋ยวต้องดูว่าจะไปติดต่ออะไรยังไง นี่นะครับที่ไปทำนะครับก็คือมีวัดความดันนะก็จะมีเครื่องวัดความดันตั้งไว้เราก็ต้องตั้งวัดเอง แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงเรารู้แล้ว แล้วก็วัดอุณหภูมิ ส่งเอกสารแล้วก็นั่งรอนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากแล้วก็ที่นี่ไม่แน่น ตอนนี้ก็โล่งๆแล้ว ก็ตอนนี้บ่าย 2:12 น.นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ มาฉีดวัคซีนเข็มแรก นั่งรอดูอาการ30 นาทีก็ไม่พบอะไรผิดปกตินะ นัดฉีดเข็มที่2นะครับก็จะเป็นวันที่29 มิถุนายนนี่แหละ นะก็ โอเคเข็มแรกผ่านไปตอนนี้ทุกอย่างยังปกติดีนะครับเดี๋ยวรอดูอาการ ว่า จะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้ ใครที่ได้สิทธิ์ก็อยากจะให้ฉีดกันเร็วๆนะครับป้องกันเอาไว้จะได้ทำมาหากินกันไม่ใช่อะไรหรอก มีอะไรอ่ะ ก็มีช่วงของการ มีช่วงที่รอ ให้ไปนั่งรอดูอาการน่ะ คือสถานที่ที่จัดไว้มันก็จะเป็นห้องเล็กๆกันนะ มันก็เลยต้องนั่งแทบจะชิดติดกันอ่ะไม่มีระยะห่าง แต่เขาคงคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วมั้งคงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> ก็เลยให้นั่งติดกันได้
อันนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ใช้ชีวิตผ่านไปครึ่งวันโดยไม่มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใดนี่ผมยังไม่ได้ออกเลย ก็ทานอาหารปกติ ยังไม่ได้กินกาแฟนะวันเนี้ย <laughs> เอาแกะออกเลยแล้วกัน โอ้โห แน่นเท่ อึ๊บ เห็นไหม ไม่เห็นนะไม่มีรอยอะไรเลย เห็นไหมคุณน้ำเห็นปะ
ไม่เห็น
นี่รอยนี้นิดเดียวอ๋อนี่เห็นละ รอยเล็กมากนิดเดียวเอง โอ้ก็คืนนี้แล้วมั้งถ้าว่าจะมีเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างก็อาจจะคืนนี้ แต่ว่าก็ณถึงตอนนี้ก็คือแบบมีอาการบ้างกล้ามเนื้อมันก็จะมีอาการแบบว่า เหมือนเราไปฉีดยาทั่วๆไปครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ อาการแบบ ไม่พึงประสงค์ต่างๆไม่เกิด แต่ว่าตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว นะครับเขาบอกให้ดูเท่าไหร่นะ1 วันใช่ไหม24 ชั่วโมงเนาะ ก็ต้องติดตามอาการกันต่อไปแต่อยากรู้ตอนนี้กินกาแฟได้ยัง อยากกินกาแฟ
กินกาแฟไม่ได้กิน
นาทีนะ สามทุ่มสี่สิบ นาทีของวัน ที่2 มิถุนายนละนะครับก็เกิน24 ชั่วโมงแล้วครับที่ได้ไปฉีด วัคซีนมา ก็เป็นของ SINOVAC นะครับ ทุกอย่างก็ปกติดีนะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะก็ยัง กินอิ่มนอนหลับ แบบปกติเลยไม่มีอาการข้างเคียงปรากฏนะครับ อย่างเดียวก็คือยังกินกาแฟเข้มๆไม่ได้เขาบอกว่าต้อง3 วันเลยนะที่ต้องแบบออกกำลังกายหนักไม่ได้ ห้าม ดื่มกาแฟเข้มๆอะไรประมาณนี้ถ้ากาแฟนุ่มๆได้ใช่ไหม พอหายอยาก นะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับการฉีดวัคซีน โควิด เข็มแรกนะวันที่1 มิถุนายนแล้วก็เข็มที่2ก็มีนัดเอาไว้แล้วนะครับในวันที่29 มิถุนายนนะครับ ส่วนเรื่องจะติดไม่ติดนั่นอีกเรื่องนะเพราะว่า วัคซีนเนี่ยมันก็คือถ้าเรารับไว้แล้วเนี่ยคือถ้ามันมีเชื้อในร่างกายปุ๊บเนี่ยอาการมันก็จะ ไม่รุนแรงนะครับอย่างน้อยก็ได้ป้องกันไว้ชั้นหนึ่งแล้วว่าอาการมันไม่รุนแรงนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากสำหรับท่านที่ ชมคลิปนี้นะครับถ้าใครไปฉีดมาแล้วอาการเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ สวัสดีครับ